สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบผมในช่อง PNT นะครับ โอเค วันนี้ก็อยู่ใน Minecraft Server นะครับ Server ของ PNT นะครับ โอเค ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเปิดให้หลายๆคนเข้ามาเล่นกันนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ 1 2 3 4 5 คนนะครับทั้งหมด ก็ที่แรกผมจะคิดว่าจะไม่อัดแล้วนะครับ ซีรีส์ซีซั่นนี้ ก็มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าอยากจะเล่นไปยาวๆ ผมก็เลยถ้าเล่นไปยาวๆผมก็จะมาอัดคลิปด้วย งั้นก็มาอัดคลิปเลยละกันนะครับ ก็เริ่มคลิปแรกก็วันนี้ผมก็จะเป็นการย้ายบ้านนะครับ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆสปาวเลยนะครับ โอเค แต่ผมก็อาจจะมีคุยกับน้องๆบ้างนะครับ แต่ในคลิปอาจจะไม่ได้ยินนะครับ โอเค ก็ดูชิวๆเป็นการย้ายของนะครับ ก็ชุดของเราก็ครบแล้วนะครับ Full Netherite อุปกรณ์ปีกก็มีแล้ว ก็เล่นไปจะ200 วันแล้วครับ ก็คิดว่าจะไม่อัดแล้วไงคลิปในซีซั่นนี้ ก็มาเริ่มคลิปแรกก็วันที่196กันเลย โอเค เดี๋ยวก็เราจะช่วยย้ายของนะครับ อันนี้ Loyalty Power ตัวนี้ใช่ คือแบบว่าหัวมังกรอ่ะไม่ได้เอามาเลย เข้าไปเอามังกรแล้วก็ปีกใช่ไหมไม่ทุบลังเลยก็ได้ไหมสาหร่ายนี่คงไม่ต้องเอาไปหรอกเนาะ ของบางอย่างมันก็หาใหม่ได้นี่ ก็ไม่ต้องเอาไปหมดหรอก ไม่ผมไม่ได้ฆ่า ซีอะฆ่าหมาบูมหนึ่งตัว ซี ยังมีอะไรอีกอะที่ไม่ได้ขนไป ในกล่องนี้เหรอ Mending ผมหายไปไหนเนี่ย มีอยู่ประมาณ3-4 เล่ม mending ผม Mending ผมหาย ใครเอา mending ผมไปยอมรับมา ซี พิกัด อะไรนะ เอาอะไรไปนะ แปะอะไร ถ้ามานี่หายแล้วทำไงเนี่ยลากไดมอนด์เนี่ย ฮะ ถ้ามาแล้วหายเนี่ยทำไงเนี่ยลากไอเนี้ย ไปเราจะไปกันที่ไหน บ้านตูนใช่ไหม ไปเลยไหมพร้อมแล้วเนี่ย หมามันได้ช่วยผมเนี่ยตีให้เมื่อกี้ ของผมเจอ ชักเกอร์ว่างอยู่9 เอ้ย8กดหมานั่งหน่อย กดโอเค <laughs> ยังไม่ลดสักหัวใจหนึ่งเลยจะตายได้ไง อะไร อ้าว Damage pickaxe 6 attack damage เอ้า แล้วทำไมหมา วิ่งมากัดผมเมื่อกี้ สิช่วยด้วย ผมไม่ได้ตีนะเมื่อกี้อะ ไป เดินทางกันเลย เดินทางกันเลยไหม ประมาณ-970กับ-800อ่ะ ไม่ พิกัดในโลกจริงอ่ะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะ ย้ายบ้านไปนะครับ ผ่านทางประตูเนเธอร์ เพื่อจะให้ระยะมันใกล้นะครับ โอเค ช่วงนี้ผมก็อาจจะพูดกับน้องๆนะครับ ประตูดีเอ็นบักเอ้าทำไมอ่ะ ผมบัก เอสผมบัก อย่าตีผม แล้วบ้านตูนอ่ะ มีประตูเนเธอร์เหรอ ของผมของผม ของผมของผมของผม ของผมอยู่ใต้โต๊ะ enchant เออก็ ของผมอยู่ใต้โต๊ะ enchant diamond อ่ะผมลืม ต้องกลับแล้วครับทุกคน ลืมเอ้า มาออกที่ไหนเนี่ยบ้านของ ไม่ เออเอามาเลย <laughs> ลืมเพชรกันนะครับทุกคนเมื่อกี้ก็เป็น ก่อนที่ไม่มี Ender Chest ผมก็ได้เก็บเอาไว้ในนี้แหละ เราจะขุดที่วายเท่าไหร่ ขึ้นไป100เลยเหรอ ไป หาอะไรอ่ะ แล้วจะขี่ม้าไปเหรอ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ระหว่าง จะทำน้องจะทำทางไปนะครับ ผมก็ เอ้า โลกไม่ เย็น เดี๋ยวผมจะไป ที่เราจะไปอยู่กันนะครับ ลูกมันไม่กินอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โลกมันไม่เย็น บั๊กครับทุกคน ฮัลโหลครับ โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะมาบอกประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวจะค่อยมาอัปเดตให้ ตอนนี้มันเกิดบั๊ก ก็เดี๋ยวไปแก้ไขก่อนนะครับ เพราะว่า ผมคงจะถ่ายคลิปต่อไม่ได้และ และก็จะพาไปดูสถานที่ที่ผมไปอยู่ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอแก้ไขก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไร ว่าจะสนุกแค่ไหนสนุกแน่นอนครับ ก็ คลิปนี้ก็บาย ขอบคุณครับ